รวยพันล้าน ก้มกราบเมียมีลูก บ้านวิกกี้ชาย ชีวิตเปลี่ยน ติดลูกชาย น้องไทเลอร์ น้องติน จนเพื่อนทิ้ง เปิดบ้านดาราคู่รักที่เพียบพร้อม ชายชาตโยดม และวิกกี้สุนิสา คุณพ่อคุณแม่คนเก่งของน้องทริสติน และน้องไทเลอร์ บ้านใหญ่โตกว้างขวาง อบอุ่นสวยงาม หลังจากมีน้องติน ลูกชายสุดน่ารักมาเป็นโซ่ทองคล้องใจได้สักพักใหญ่ ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ ก็มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคน นั่นก็คือน้องไทเลอร์ โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ชายชาตโยดม ซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนมีครอบครัว ใช้เป็นเรือนหอหลังแต่งงาน ภายนอกเป็นบ้านสองชั้นสีเทา สลับขาว มีความวินเทจแฝงอยู่นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ช่วยเพิ่มความสดชื่น เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านเป็นแบบ built-in แต่หลังจากแต่งงานก็มีการเปลี่ยนและตกแต่งใหม่ ล่าสุดเพิ่งทำชั้นล่างใหม่ทั้งหมด พร้อมตกแต่งส่วนอื่นๆเพิ่มเติม ซึ่งคุณแม่วิกกี้ก็เป็นคนลงมือตกแต่งเองทุกอย่าง พร้อมกันนี้ก็ยังได้ต่อเติมบ้านด้านข้าง เป็นห้องทำงานส่วนตัวและห้องออกกำลังกายด้วย โดยในส่วนของห้องออกกำลังกาย จะแบ่งออกเป็นสองโซน ได้แก่โซนดนตรีที่มีทั้งกีตาร์ เปียโน รวมถึงกลองต่างๆ เรียกว่าบ้านหลังนี้ครบถ้วนตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่โดยแท้จริง แถมหนุ่มชายยังเปิดเผยว่าติดลูกติดภรรยาจนเพื่อนเลิกคบ และยังได้เผยอีกว่ากว่าจะได้ลูกคนที่สองมาเกือบท้อเหมือนกัน สารภาพอยากมีลูกสาวอีกคนแต่ภรรยาไม่ยอม ส่วนวิธีการเลี้ยงลูกของทั้งสองคนก็ต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะวิกกี้ให้ลูกทุกอย่างเพราะกลัวลูกไม่รัก แม้แต่สิ่งที่ไม่ควรให้ก็ให้ ส่วนหนุ่มชายไม่ชอบให้เด็กๆติดโซเชียลมากนัก เพราะถ้าออกไปข้างนอกก็จะดูลูกๆผ่านกล้องที่ติดอยู่ในบ้าน ได้เห็นลูกตลอดเวลาไม่ห่างเลย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ